สวัสดีครับ คลิปนี้คุณก็อยู่กับผมในช่องขนมนะครับผมพามพามก็คลิปนี้เราอยู่ในเกมโยกัง PC กันนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าเดือนนี้มีกิจกรรมอะไรบ้างนะผมได้ทำสรุปคร่าวๆไว้ให้แล้วนะผมสำหรับ ใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับสามารถกลับไปดูคลิปนี้ก่อนได้นะครับผมวันนี้ผมจะพามาตีขนมนะผมขนมตอนนี้อ่ะมันจะมีขนมบุกเมืองนะครับแล้วก็เวลาเราตีเนี่ยเราจะได้เป็นซาลาเปานะผม ก็แนะนำว่า สายวอนะผมว่าไม่ควรพลาดนะใครที่กำลังเก็บ เหรียญเก็บคะแนนสายวออยู่นะผมมองว่าไม่ควรพลาดกิจกรรมนี้นะถามว่า ไอเนี้ยเพิ่มพลัง200เนี่ยจำเป็นไหมสำหรับสายวอเนี่ยจำเป็นมากนะผมแล้วก็ป้องกันเนี่ย20กับพลังโจมตี20เนี่ยสายวอก็จำเป็นเช่นกันนะ ส่วนใครที่เป็นสายเก็บเลเวลนะผมมองว่าก็จำเป็นนะผมสำหรับสายเก็บเลเวลนะเพราะว่าเวลาเพื่อนๆไปฟาร์มเนี่ยแล้วก็กดใช้เนี่ยมันก็สามารถอาจจะฟาร์มได้แบบมอนข้ามระดับได้เลยนะผมถือว่าดีมากๆเลยนะสำหรับกิจกรรมนี้นะแนะนำว่าควรจะมาเก็บนะอย่างผมใช่ไหมผมฟาร์มมอน139 9 ตัวนะครับซึ่งมันโหดมากๆเลยนะแล้วก็การที่เรามีเลือดเพิ่มอีก200เนี่ยถือว่าเป็นข้อดีมากๆเลยนะสำหรับการที่ใครที่ฟาร์มมอนที่โหดๆอยู่นะผมแนะนำว่าสักวันหนึ่งก็ได้มาฟาร์มเก็บไว้นะเพราะว่า1ชิ้นเนี่ย กดได้10นาทีนะผม6ชิ้นก็1ชั่วโมงนะผมว่าควรจะมาเก็บนะผมเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันค่อนข้างดีนะครับเก็บไว้ก่อนเอาไว้กดวันเดียวก็ได้นะวันคูณอะไรอย่างนี้นะเก็บไว้นะผมแบบเก็บไว้ใช้วันคูณเยอะๆอะไรอย่างนี้นะผมเพราะว่ากิจกรรมเนี่ยมันตลอดทั้งเดือนนะ ก็มาตีเก็บไว้ก่อนนะผมพอวันคูณ3เนี่ยเราก็กดเร่งเก็บเลเวลนะเพราะว่าเรามีพลังโจมตีพลังป้องกันอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้เราจบมอนได้ไวขึ้นนะถ้าเราฟาร์มกันแบบ8ตัวนะครับผมถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะแล้วก็ก่อนที่เราจะไปฟาร์มเนี่ย เราอย่าลืมไปถ่ายรูปนะผม ถ่ายรูปตรงนี้นะครับตรงที่วัวสีชมพูนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาเราถ่ายรูปเนี่ยให้เรากด ที่คีย์บอร์ดนะปุ่ม print screen นะผมเราก็จะได้ buff ติดตัวมาด้วยนะครับไอตัว buff เนี่ยเพิ่มค่าพิชิต200นะครับใครที่เลเวลขึ้นไวๆเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าค่าพิชิตจะไม่พอนะครับเพราะว่า buff ตัวเนี้ยอยู่ได้1วันนะครับเพิ่มค่าพิชิต200ค่าประสบการณ์50นะครับพลังโจมตี monster ขนาดใหญ่แล้วก็ป้องกันนะ monster ขนาดใหญ่เพิ่มอีก50นะครับถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะผม ก็ใครที่ยังไม่รู้ว่ากิจกรรมเดือนนี้มีอะไรบ้างก็ไปดูคลิปนี้ได้นะผมก็คลิปนี้ผมก็จะมาบอกย้ำอีกทีนะว่ากิจกรรมนี้ไม่ควรพลาดนะควรที่จะมาทำนะผมอย่างเนี้ยเราก็ควรที่จะวิ่งมาถ่ายรูปทุกวันนะก็แค่กด print screen เองครับง่ายๆนะครับส่วนไอซาลาเปาเนี่ยผมบอกเลยว่าสายวอลเนี่ยไม่ควรพลาดนะผม ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผม เจอกัน